มัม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 
มัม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  สำหรับเทคนิคนี้นะครับถ้าอาจารย์ไม้ร่มเนี่ยจะใช้เทคนิควิธีการร้องมัมมัมนะครับ โดยวิธีการร้องนะครับมันจะมีการเว้นวรรคตัวโน้ตมัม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 อย่างนี้นะครับ มันไม่ใช่การลากเสียงแบบมัมมัมอย่างนี้นะฮะมันจะเป็นวรรคเป็นวรรคเป็นตอดตอดเป็นวรรคเลยนะมัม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 เว้ย ส่วนไอ้มัมมัมเว้ยไอ้ตรงเนี้ยนะฮะถ้าอาจารย์ไม้ร่มเนี่ยจะดีดที่อูคูเลเล่นะครับดีดเกี่ยวหนึ่งสายแต่ทีเนี้ยผมอยู่นอกสถานที่นะผมมาสอนที่ร้าน บี เอ็น เค Music Mall นะครับผมจะเกี่ยวแบบไม่ได้เกี่ยวสายตามท่านอาจารย์ไม้ร่มนะเพราะว่าอันนี้จะเป็นกีตาร์หกสายนะครับ พอมัมเว้ยเนี้ยถ้าอาจารย์ไม้ร่มเนี่ยจะมีการเกี่ยวสายแล้วก็มีการ accent แล้วก็หน้าเนี่ยจะมีการสั่นนะครับ ช้าๆนะก็จะเป็นมัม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 เว้ยประมาณนี้นะครับทุกคนก็ลองฝึกต่อเนื่องดูครับแล้วก็เริ่มจากช้าๆก่อนมัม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 เว้ยทุกคนลองฝึกซ้อมเทคนิคนี้ของท่านอาจารย์ไม้ร่มดูครับ